สวัสดีครับ ร้านรถมือสองอำเภอกันทรลักษ์ครับ แจ้งราคาวันนี้ เวฟร้อยยูบ็อกล้อแม็กตัวนี้มาใหม่ครับ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอสตาร์ทมือปีห้าเก้า สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอปีห้าเจ็ดแต่งภายนอกครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอท่อลอดตัวนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทครับ มีรถเข้าใหม่หลายรุ่นครับ สกูปี้ไอสวยๆเลยครับ เครื่องนิ่มๆ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ราคารวมโอนแล้วนะตัวนี้ ซุปเปอร์คัพ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท ปีหกสิบครับ โซนิกตัวใหม่ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท สวยเครื่องนิ่มเลย ตัวนี้แต่งแต่งเครื่องครับ ภายนอกจะแต่งพองามตัวนี้ลูกห้าสามชักสามครับ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท สกูปี้นิว สองหมื่นสอง เวฟร้อยสิบไอบังลมเล็กมีเหลือสองคันครับ ตัวนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท สกูปี้นิว สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้เวฟไอสกูปี้ตัวเก่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท เวฟร้อยตัวเก่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท เทหน้า เจ็ดพันเก้า วิบากคันเล็ก เก้าพันห้า คริสตัล หกพันเก้า เอกสารครบตัวนี้มาใหม่ รอเช็คสภาพก่อนครับ เวฟร้อยยูบ็อก หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท เวฟร้อยยูบ็อก หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอท่อลอด สองหมื่น ตัวนี้ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท เวฟร้อยสิบไอบังลมเล็กสตาร์ทมือ สองหมื่นห้า สองหมื่นสองพันห้าร้อย บาท เวฟร้อยยี่สิบห้า ตัวนี้เป็นรุ่นไม้สาย หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เค เอส อาร์ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เวฟร้อยตัวเก่า หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท อันนี้สตาร์ทมือ สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทครับ ซุปเปอร์คัพปีหกศูนย์ สองหมื่นเก้าพัน บาท เวฟร้อยสิบไอปีห้าเจ็ด สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ยังไงแวะมาชมครับ ดูรถทดลองขับได้ในตัวอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด สี่ หก ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด หนึ่ง สาม ขอบคุณครับ